ความลับของดวงประจําวันนี้13พฤษภาคม2563เรามาตรวจทีละวันเกิดกันนะเริ่มจากคนที่เกิดในวันอาทิตย์คนที่เกิดในวันอาทิตย์วันนี้นะ13พฤษภาคม2563ดูเหมือนจะเป็นวันที่ต้องมีแผนการโดยเฉพาะเรื่องของการเงินการทองโดยเฉพาะเรื่องของสมมติว่าจะไปคุยเรื่องความรักความสัมพันธ์กันแล้วแต่ จะต้องเอาหน้าที่ข้อนำเลยนะเหมือนที่อาจารย์เคยบอกหลายๆอย่างว่ามนุษย์เราเกิดมานี่นะการที่มีหน้าที่แล้วการทําตามหน้าที่นะนะั้นเป็นสิ่งที่จะต้องทาเป็นกิจวัตรอย่างเคร่งครัดเช่เดียวกัที่วันนี้เนี่ยต้องเสียสละไม่ใช่เพียงหน้าที่ธรรมดาของตัวเองนะแต่ต้องทําแบบเกินส่วนทํามากกว่าค่าจ้างทํามากกว่าหน้าที่ทํามากกว่าปกติแล้วค่อยๆทําตามลําดับขั้นตอนแล้วก็ ที่สำคัญมากๆเลยก็คือต้องทำโดยไม่ได้หวังผลตรงๆคล้ายๆกับทำแบบปล่อยวางว่าเราอะทำาด้สุดจิตแบบนี้ไอ้เรื่องความสัมพันธ์เรื่องเงินมันจะได้จริงอยู่ว่าอ้าวถ้าเกิดทำงานก็ต้องทำแล้วให้เงินตรงๆอันนั้นคือเหตุการณ์ปกติทั่วไปแต่วันนี้มันต้องทำใจอะต้องปรับใจต้องปรับคำพูดหรือวิธีการให้เป็นแบบนั้น มันจิงจะสสาเร็จนั้นเป็นคำแนะนำของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะถึงแม้จะเสี่ยงโชคก็แล้วแต่นะวันนี้้เกิดวันอาทิตย์เนี่ยเวลาเสี่ยงโชคะต้องเสี่ยงแบบเหมือนกับลืมๆปลงๆพอเสี่ยงโชคไปแล้วก็ลืมไปเลยเดี๋ยวมารอดูเหมือนไม่ต้องไปนั่งลุ้นเออเพื่ออย่างงี้ยเงิกับสำเร็จสูงต่อมาคนที่เกิดในวันจันทร์วันจันทร์ต้องเด็ดขาดวันนี้ต้องใจกล้าอะไรที่ลังเลลังเลมันเกิดวันจันทร์วันนี้นะขอให้มั่นใจขอให้ลงมือ ขอให้คิดว่าเป็นไปไม่ได้หรอกที่เราจะอยู่เฉยๆสบายๆแล้วมันจะสำเร็จง่ายๆคนเกิดวันจันเนี่ยต้องยอมรับเลยนะว่าวันนี้ต้องเป็นสายแข็งออวันนี้ต้องจัดเต็มวันนี้ต้องยอมที่จะแลกบางอย่างกับบางอย่างเช่นถ้าเราอยากได้ความสำเร็จ เราต้องยอมเหนื่อยเรื่องการงานถ้าเราเนี่ยรักคนรักเราก็ต้องยอมเจอมครึ่งทางยอมแลกบางสิ่งบางอย่างที่เราอาจจะชอบใจไม่ชอบใจนั้นคนที่เกิดในวันจันทร์เนี่ยวันนี้ก็จะเป็นวันที่สามารถตกบงกับคนรักได้ถ้าเรามีใจที่จะยอมเจอกันครึ่งทาง้เรื่องของการง้องอนน,นั้นนะมันก็จะทุกเราเบาบางลงมากดังนั้น ไม่ว่าจะทํางานนะจะคุยคนรักนะหรือแม้แต่จะเสี่ยงโชคนะต้องกลา้ากลา้ากล้าแรกเข้าไปแล้วจะได้อีกต่อมาคนที่เกิดในวันอังคารหนักแน่นวันนี้อังคารนะแล้วก็อาจจะตัดสินใจเร็วจนมันทําให้เกิดสิ่งที่แปลกพิ่สดานแล้วกลับได้ได,ดออีดังนั้น ว่าเราเคยได้ยินไหมว่าบางทีนวัตกรรมที่เกิดขึ้นมาในโลกนี้นะหล,หลายอย่างเลยนะมันก็เกิดขึ้นจากความบังเอิญนั่นแหละบางทีนวัตกรรมหรือสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นในชีวิตมันก็เกิดขึ้นจากความจําเป็นและบางทีหล,หลายครั้งอย่างเช่นวันนี้ของคนที่เกิดวันอังคารสิ่งที่มันจะเปลี่ยนชีวิตไปเนมันน่ะ ก็อาจจะเกิดจากอุบัติเหตุอะไรบางอย่างไปในทางที่ดีนั่นหมายถึงอาจจะมีวิกฤตบางอย่างอาจจะมีแรงกดดันบางอย่างอาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่บีบบังคับให้คนที่เกิดวันอังคารเนี่ยจะต้องเปลี่ยนตัวเองแล้วทำแล้วได้ดีซะด้วยสิหลักฐานคือคนที่เกิดวันอังคารวันนี้นะถ้าไม่กล้าทําอะไรใหม่นะจงลงมือทําแล้วเราจะเห็นผลตอบรับทันทีเลยว่าเออ คนตอบรับก,กับสิ่งนี้ลูกค้าคนรอบข้างคนรักให้กำลังใจแล้วมันก็ได้ผลเป็นรูประท็นเป็น,ปนตัวเงินเป็นความสำเร็จเป็นโครงการที่คิดจะทำก็ได้ทำขึ้นมานี่ยังไม่นับเรื่องการเสี่ยงโชคนะเพราะคนเกิดวันอังคารในวันนี้เนี่ยมีโอกาสอย่างมากที่จะทำการเสี่ยงโชคแล้วสำเร็จง่าย เออดังนั้นใครที่มองๆนะเรื่องของเอ๊ะทำยังไงถึงจะมีอะไรแบรบโชคบงทีมันไม่ได้จําเป็นต้องไปเล่นหวยอย่างเดียวน,นะการสิ่งโชคมันก็ออกมาในรูปแบบของการที่เราไปลองทําอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยทําแล้วบังเอิญสิ่งนั้นมันเป็นสิ่งที่สร้าสงสริมแล้วมาได้เงินด้วยแล้วบังเอิญมาได้เงินด้วยมันก็สําเด็จไปในแบบนั้นสรวนของความรักต้องอารมณ์อ่ะมันจะพุ่งพลารุนแรงเหมือนกับ อเลิร์มั้งดื่มกาแฟมากเป็นไรปะแล้วก็อเลิร์ไปเหมือนกับมีความพุ่งพลานทางด้านความสัมพันธ์นั้นเรื่องความรักก็ต้องพอๆถือว่าเป็นกําลังใจกันดีกว่าไปขัดแย้งกันเนาะต่อมาคนที่เกิดในวันพุธจะเป็นคนที่ได้เงินง่ายที่สุดวันนี้นวันพุธนะลาอิจฉาเล็กๆตรงที่พอคิดที่จะทาอะไรก็แล้วแต่ลงทุนไปบางส่วนนะ แต่ไอ้ส่วนที่ได้กำไรนี่แบบคุ้มค่าทันทีเลยแนะน,นําแนะนํามากๆคนที่เกิดในมันพุทธเนี่ให้ทําลักษณะของธุรกิจารงานไปในแบบนั้นคือไม่ต้องออกแรงหนะักนวงไม่ต้องเขาเรียกอนะไรร้องแรกแหกะรเชอ <c oughs> ใครเป็นผู้หญิงก็คุยแบบเสย่ผู้ชายก็คุยแบบตรอโรวมถึงความสัมพันธ์ได้นะคนเกิดพู้วันนี้เนี่ยวาจาปกติใช้การได้ดีอยู่แล้วแต่วันนี้ ใช้การได้ดีมากเป็นพิเศษเออดังนั้นเกิดวันพุธเนี่ยสามารถนะที่จะใช้ทักษะใช้ความรู้อันนี้เนี่ยในการความถนัตนะในการเจรจาเนี่ยสมมติพูดนิดนึงพูดหวานหวานพูดนิ่มๆเราก็ได้เงินง่ายขายของได้ทำธุรกิจได้มีคนตกลงเรื่องการเงินการทองถ้าเกิดเรื่องความสัมพันธ์ก็ไม่ต้องไปเกรงหรือว่ารุ้นมากมายเช่นเดียวกันนั้นเป็นคําแนะนำของคนที่เกิดวันพุธในวันนี้ว่า จะพูดหว,วานๆเข้าไว้อะไรก็จะง่ายเองเพราะลีลาของการติดต่อเจรจาสื่อสารในแต่ละวันเนี่ยปีมันต่างกันมันพูดวันนี้ต้องตีมหวานเข้าไว้ถึงจะดีคนพระสับดีจะต้องเข้าหาผู้ใหญ่แบบเงียบๆให้ผู้ใหญ่ช่วยเข้าหาลูกค้าแบบเงียบๆพระสับดีเนี่ยสมมตินะจะเรื่องของเจรจาค้าขายนะยิ่งกว่าพูดเองนะมันพูดที่พูดหว,วานๆจสบายใช่ไหม แต่เราต้องให้เขาเป็นกระซิบเลยก็ซิบหรือพูดกับคนที่มีอำนาจตัดสินใจอ่ะจะเป็นความรักความสัมพันธ์ก็คุยเบาๆบนระักไม่ต้องไปหาคนที่สามบางวันมันไม่เหมือนกันว่าอาจารย์จะให้มีลีลาการพูดที่ต้องอาศัยกัคคนอื่นแต่วันนี้คนหรูพัสดีพูดเบาๆเงียบๆกับคนที่เป็นคนรักอะไรที่ได้รับมอบหมายเรื่องการงานหรือว่าความลับของคนรักความลับของหน่วยงานความลับของธุรกิจ เก็บไว้ให้ดีเก็บไว้ให้ดีแล้วเราจะชนะในสิ่งที่เราตั้งแต่งมุ่งหวังคนที่เกิดในวันศุกร์ระวังที่สุดวันนี้จะโดนผิดสัญญาแล้วก็จะโดนเรื่องของตัวเลขที่มันไม่ปกติอ่ะคือคาดหวังตัวเลขอย่างหนึ่งก็ได้อีกอย่างหนึ่งไปในทางที่ลบหรือว่าน,น้อย่าที่เราคิดที่เราคาดหวังคนเกิดวันศุกร์ในวันนี้จะต้องเจอคนที่ผิดคําพูดระวังคนผิดสัญญาระวังเอกสารเสียหายก็คือ บางทีเราไปทาสัญญาไ้แล้วเลขศูนย์ตกหรือว่าเกินไปตัวหนึ่งไม่รู้ว่าต้องมีแฟนดปฟ,น,ฟนหนึ่งเสียหายได้เรียบหรือคนที่จะต้องไปเดินทางล้วต้องต้องมีเอกสารอะไรต้องระวังเรื่องอี้เอกสารการตรวจด,ด่านแต่ละเมืองแต่ละแต่ละด่านเนี่ยระวังในวันศุกร์นะแล้วคนเกิดวันศุกร์นี่ถ้าหากจะค้าขายหรือจะคุกยกับใครให้สัญญาวไว้สิ่งใดที่รับปาก กับคนรักหรือคนที่มีความสัมพันธ์กับเราใกล้ชิดต้องรักษาสัญญาให้ดีในทางเดียวกันเราก็ต้องระวังโดนเบี้ยวด้วยนั้นจะทําอะไรนัดหมายอะไรมันต้องชัวร์ชัดเจนบางทีพวกเราเคยไม่บอกเวลานัดเจอกัน5้าโมงบางคนคิดในใจว่า5้าโมงเช้าอีกคนหนึ่งห้าโมงเย็นเน,น,นื้อทำนองนี้เมืเกิดประสดต้องมีความชัดเจนในการสื่อสารนะถเป็นจะดีคนที่เกิดในวันเสาร์อาจจะมีความลําบากเล็กน้อยในเรื่องของการที่เจอผู้ใหญ่เจอ คำสั่งของหนึยงานราชการที่มีอุปสรรคทําให้ต้องเจอยากๆแล้วก็เวลาจะได้เงินต้องออกแรงเหนื่อยเลือกเกินนะคนเกิดวันเสาร์นี่ย่อมเหนื่อยเพื่อได้เงินก้อนเพราะว่าตามดวงเกิดวันเสาร์เนี่ยถ้าหากว่าเหนื่อยมันจะได้นะมันจะได้ถึือแม้แต่เสียงโชคเนี่ยอาจจะต้องรอแบบบางทีเสียงโชคมาทั้งวันแล้วเนะี่ยช่วงท้ายๆจึงจะเป็นช่วงที่ สมเ็จเอามากๆกอ่ะอันนี้คือดวงคนที่เกิดนะทั้ง7วันทีนี้คนที่อยากจะมีการเสี่ยงโชคแล้วได้เลขมงคลตลอดทั้งวันนติดตามใต้คลิปนี้เดี๋ยวอาจารย์จะมีช่องทางบอกเลข